ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรนะครับวันนี้ก็มาเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่ก็รุ่นยอดนิยมครับไผ่ขี้เหล็กนะครับปี47เนื้อนวะนะครับ แล้วก็ เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาท ราคาเนี่ยกำลังจะคุยกันอยู่นะครับ คือตอนนี้ที่เปิดมาที่
165,000
165,000 165,000ก็ ยังต่ออยู่นะครับ พี่เขาให้ลดลงมาได้ 5,000 บาท ก็ต้องขอดูอีกนิดนึง <laughs> เพราะว่าก็ราคาก็ตึงๆนิดๆนะครับ จะลดลงกว่านี้อีกสักนิดไม่ได้เหรอครับพี่
สุดๆแล้วครับสุดๆแล้ว
สุดๆแล้ว ลดได้ 5,000 บาทนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับ16นี่มีแถมไหมครับ
โอ้โห
พี่เขาบอกว่าเชื่อ
อย่าทำร้ายน้องอย่าทำร้ายน้องขนาดนี้เลย16นี่ก็สุดๆแล้ว
ใจนะอยากจะสัก15 5อย่างเงี้ยนะครับแต่พี่เขายังแข็งอยู่อะ แต่ว่าสวยสวย นี่อะไร น้ำเต้า อันนี้นี่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสด
สดมาตักน้ำครับ
อันนี้น้ำเต้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะ ไม่เป็นนะครับแต่ว่า ของเขารับประกันอยู่แล้ว ทีนี้ขออนุญาตนอกสายนะครับกี่บาทครับ
อันนี้3,500ครับ
3,500 บาท
ครับผม
หลวงปู่แพ้วผมนี่แสนกว่าบาทเลยนะ <laughs> คนละสายคนละสายอันนี้อะไรครับหลวงปู่หลิว
นี่ลงบุรีครับ
อันนี้หลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะ อันนี้กี่บาท
นะ
กี่บาทครับ
อันนี้เอา90,000ครับ
90,000 บาท ผมไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> หลวงปู่แพ้วผมสู้ใจขาดนะ
อันนี้ปลดหนี้เรื่องเงินครับ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ3 เดือย2 แฉก
3 เดือนครับ3 เดือน
3 เดือยเฉยๆอ๋อ ก็สวยนะครับ มาคุยของเราต่อ <laughs> ตั้งใจเล็กน้อยนะครับ ใบขี้เหล็กนวะจมูกโด่งนะครับแล้วก็ฝาบาทจมูกโด่งนะครับ ก็ในราคาที่ลงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับสุดๆแล้วครับ
ได้เท่านี้ก็คือ
ได้เท่านี้เลยครับ
160,000 บาท
60,000 ครับผม
160,000 บาท ที่ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยหมายถึงว่าเวลาผมไปปล่อยได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้พูดจริงๆนะครับเวลาเราเช่าเนี่ยครับก็ต้องมองว่าองค์นี้เราปล่อยได้เท่าไหร่ องค์นี้เราปล่อยได้เท่าไหร่นะครับมันมีบวกอยู่แล้วนะครับบวกมากบวกน้อยแล้วแต่นะครับแต่หลักการก็คือมันต้องมีบวกอยู่แล้วนะครับ ก็ 165,000 ลดได้ 5,000 บาทเหลือ 160,000 บาทก็โอเค พอรู้พอมีกำไรนะพอจะไปได้ นะครับเดี๋ยวผมโอนให้พี่
ครับผม
นะครับ เงินสดนี่ให้200ก่อนนะ ก็เดี๋ยวโอนให้นะครับในราคา 160,000 บาทนะครับ 160,000 บาทนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่จริงๆครับที่นำวัตถุมงคลนะกลับคืนสู่ถิ่นกำแพงแสนนะครับ บ้านเรานะครับท่านใดอยากเห็นเหรียญจริงมาชมได้นะครับที่ร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ มาชมเหรียญจริงกันครับนะครับที่ จ่ายเงินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในราคา 160,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาท นะเนื้อทองฝาบาทอันนี้จมูกโด่งนะครับจมูกโด่ง นะครับ เดี๋ยวคงต้อง เลี่ยมใหม่ฮะนะ ดูจมูกก่อนครับเพื่อนสมาชิก นี่ฮะจมูกนี่โอ้โห จมูกโด่งนะ ผิว ถือว่ายังสวยอยู่นะครับยังอยู่ในความสวย ตะไบเต็มห่วงนะครับอันนี้ตะไบเต็มห่วง ตะไบเต็มห่วงนี่ซื้อง่ายขายคล่องฮะตะไบเต็มห่วงนี่บอกไว้เลยว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับ มีมูลค่าแน่นอนครับนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกยอดนิยมนะครับตะไบเต็มห่วงนี้ยอดนิยม ก็ สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นปัจจัยได้นะครับนี่ เนื้อทองฝาบาทนี่ก็เท่ากับว่า องค์นี้นี่ถือว่าเช่ามาในราคาองค์ละ 30,000 บาทเลยนะครับ นะฮะตีราคากันมาเท่ากับ 30,000 บาทนะ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะฮะเป็นเนื้อนวะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมกรอบทองนะฮะ พอดีเรามีกรอบทองที่เราทำมาแล้วนะครับนี่กรอบทองนี้ก็อีก 15,200นี่เท่ากับว่าทำไปเลี่ยมกรอบทองเสร็จก็จะ ตกที่อยู่ราคาองค์ละ 45,000นะ 46,000 บาทโดยประมาณเลยนะครับ อีกหนึ่งองค์ฮะนี่อีกหนึ่งองค์ครับ เป็นเนื้อนวะนะครับออกพายเขียวนะครับ เป็นเนื้อนวะออกพายเขียว ตะไบเต็มห่วงนะครับจมูกโด่งนะฮะ มีจมูกโด่งนะฮะเพื่อนสมาชิกนี่ จมูกโด่งปี๊ดเลยนะ นี่ครับจมูกโด่งพายเขียว นะครับจมูกโด่งพายเขียวนะครับ นี่ครับ ตะไบเต็มห่วงนะครับตะไบเต็มห่วงนะครับนี่ ตะไบเต็มห่วง พูดง่ายก็คือนี่ฮะตะไบเต็มห่วงเนี่ยเห็นตรงนี้ปุ๊บสบายใจได้ครับนี่ฮะ ตะไบเต็มห่วงนะครับ ถ้าทองนี่ก็เท่ากับ10,000 กว่าบาทนะครับตอนเช่าบูชานี่ก็ คิดแล้วว่าค่าทองนี่ก็หมื่นหน่อยๆนะครับตอนนี้ทำทองยกซุ้มอย่างนี้ก็ตีไปเลยว่า10,000 กว่าบาทนะครับอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท ถ้าองค์นี้นี่เท่ากับว่าเช่ามาในราคา 160,000 130,000 บาทนะครับ พระองค์นี้นะครับ คู่นี้นะครับก็จบกันนะครับในราคา 160,000 บาทนะครับ160,000 บาท กับใบขี้เหล็ก ปี 2547 นะครับเนื้อทองฝาบาทและเนื้อนวะนะครับเนื้อทองฝาบาทและเนื้อนวะ นะครับสวยทั้งสองเหรียญนะฮะสวยทั้งคู่นะครับ ท่านใดที่อยากจะชมองค์จริงก็มาชมได้นะครับ ที่ร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เช่าวัตถุมงคลนะครับได้มา2องค์นะครับหมดไปที่ 160,000 บาทก็เป็นใบขี้เหล็ก เนื้อนวะนะครับเลี่ยมทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสวยนะครับแล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ จมูกโด่งนะครับเอิญ ถือว่าเหรียญสวยทั้งคู่นะฮะเหรียญสวยทั้งคู่นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะท่านใดสนใจก็สามารถมาชมได้นะครับที่ร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอย่าบอกเมียผมว่าผมเช่าพระนะครับสวัสดีครับ